หาลำโพงบลูทูธตัวจบๆมาจบตัวนี้ครับพี่ๆล้อลากหนักหน่อยนะครับพี่ๆหนักหน่อยกับ mx-8 นะครับ8 นิ้ว 2 ดอกนะมาดูฟังก์ชันก่อนเนาะให้ดูฟังก์ชันก่อนไปฟังเสียงเขาครับอ่ะมากันนะพี่ๆด้านบนนะนี่ครับ volume ไมค์นะไฟสวยมากนะครับ volume เครื่องนะครับ กีตาร์ volume นะครับ Echo ไมค์ได้เบสแหลมแยกอิสระพี่ๆเชื่อม TWS ได้มีไมค์ pre ให้นะครับลูกเล่นการปรับด้านบนตรงนี้หมดเลย ปรับไฟได้เนาะแล้วก็เป็นปุ่มตรงนี้ครับพี่ๆชอบแบบเบสจริงๆก็กดเขาเลยครับ G เบสเนาะเพิ่มเบสสุดๆไปเลยเนาะไฟสวยมากนะครับไฟสวยมากนะอ่ะให้ดูด้านหลังก่อนทำอะไรได้เพิ่ม ไม่ต้องแพงครับพี่ๆมาแต่จบจริงนะครับ ไมค์1ไมค์2นะครับเพิ่มไมค์สายได้2ตัวนะครับกีตาร์ in ได้พี่ๆเล่นกีตาร์คู่กับเขาได้ด้วยนะ USB SD card ครบๆจบๆเลยครับรูลมซับแบบนี้นะล้อลากหนัก พี่ๆใช้ลากเอานะครับลากเอาร่องวางแท็บเล็ตอะไรมีให้เรียบร้อยอุปกรณ์เพิ่มให้เขามีไมค์ลอยให้พี่ๆ1ตัวนะครับดูอะแดปเตอร์ชาร์จเขาสิ ตัวเบ้อเร่อเลยครับพี่ๆแล้วมันอยู่กับเราได้หลายชั่วโมงหน่อยเนาะใช้แบบไฟเยอะพอสมควรนะครับใช้อะแดปเตอร์ตัวใหญ่ชาร์จนะแล้วก็มีรีโมทควบคุมให้ด้วยนะไปถึงเวลาลองเสียงกันดีกว่าครับพี่ๆชอบแบบตึบๆมาจัดตัวนี้แล้วจบจริงๆครับลองดูครับ mx-8 ทั้งไฟทั้งเสียงผ่านหมดเลยครับพี่ๆอัดได้ด้วยนะพี่ๆอัดแบบเพลงร้องเพลงเสียบ USB อัดได้ด้วยเนาะสวยทุกตรงเลยครับพี่ๆเสียงสุดไฟสวยนะหนักครับหนักข้อเดียวเลยข้อเสียเขาคือหนักแต่เขามีล้อเลื่อนมาให้พี่ก็เลื่อนเอานะครับยกหนักมากอะ่ะเป็นลำโพงที่แบบ จัดเต็มให้นะครับพี่ๆไม่ต้องไปซื้อแบบราคาแบบสูงๆมากๆนะตัวแค่นี้ก็สุดแล้วครับพี่ๆ mx-8 ครับทั้งจัดให้พี่ๆไปใช้งานกันในราคาไม่แพงใครกำลังมองหาบลูทูธดีๆสักตัวหนึ่งมาตัวนี้ได้ครับ mx-8 จาก HVGROUP ครับ